สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยอยู่กับผมหมอผีอีกเช่นเคย ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดักกันอีกแล้ว แต่ในการดักของวันนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยน map มั่งทุกคนดักใน map ไล่หลายคนน่าจะเบื่อแล้ว แล้วก็ตรงกับพอดีที่มีพี่คนนึงขอคลิปดักใน Nautic ทุกคน ก็เป็น map ที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะ Nautic ผมไม่รู้ว่ามีจุดดักตรงไหนมั่ง แต่ในโหมด Nautic เนี่ยผมคิดขึ้นได้ทุกคนว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งก็คือตรงทางออก ในโหมดธรรมดาเนี่ยก็จะมีเหล่าพ่อค้าที่จะวิ่งปลดของปลดของม่วงอะไรพวกนี้นะ ส่วนในโหมด สามหมื่น เนี่ยก็จะเป็นพวกปลด Knight ทุกคนรู้สึกว่าในโหมดธรรมดาเนี่ยไม่สามารถเอา Knight ไปปลดยุทธได้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นโหมด สามหมื่น เนี่ยอาจจะเสียวๆนิดนึง แต่ว่าเรานอนดักไม่นี้อาจจะเจอ Knight ก็ได้ แน่นอนทุกคนจุดที่ผมจะไปดักวันนี้ก็จะเป็นตรงทางออกของ อ่าเครื่องร่อนตกนะหรือว่าเครื่องบินตกนั่นเองนี่เลยทุกคนจุดดักที่ผมจะพาไปอันที่จริงตรงนี้เนี่ยสามารถนอนดักได้สองจุดนะจุดแรกก็คือใต้ท้องของเครื่องบินเลยตรงนี้ก็แนะนำว่าให้นอนชิดกับตัวเครื่องบินเลยเพราะว่าคนวิ่งออกมาไม่ค่อยสังเกตนะ โอเคนอนชิดเสร็จเราก็สามารถดักยิงทางนี้ได้ถ้าเขาวิ่งมาปลดยุทธหรือว่าวิ่งมาออกแล้วก็ตรงนี้สามารถดักยิงได้เหมือนกันเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะฉีดยาแดงแล้วก็ยัดแก้ปวดแล้วก็วิ่งยาวไงส่วนตรงนี้ถ้าว่าเขามาออกแล้วก็ลุกขึ้นนั่งแล้วก็จะเงี้ยงคอออกมายิงได้ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตรงร่องของกำแพงจุดนี้คนก็ไม่สังเกตเหมือนกัน นี่มันจะมีเป็นเนินอยู่นี่เป็นหลุมตรงนี้ก็แนะนำว่าให้นอนนะ ถ้านอนไม่ได้ก็หันหน้าเข้ากำแพงแล้วก็นอนแต่ว่าได้ยินเสียงเท้าเนี่ยเราก็ค่อยลุกขึ้นมายิงนี่เห็นไหมแล้วก็ได้ยิงฟรีไงทุกคนในจุดนี้เนี่ยถ้าว่าเป็นคนที่วิ่งมาปลดยุทธหรือว่าวิ่งเอาของมาปลดเนี่ยเขาจะเน้นแบบฉีดหลอดแดงยัดแก้ปวดแล้วก็วิ่งยาวไงอ่าเราสามารถดักได้แบบดักไวออกไวทุกคนมาถึงก็นอนรอไม่ต่ำกว่ายี่สิบนาทีก็ได้กินแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าในวันนี้เนี่ยผมจะดักออกมาได้สักเท่าไหร่ก็ก่อนรับชมคลิปนี้แบบเต็มระบบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเข้าสู่ช่วงโฆษณาแป๊บหนึ่งทุกคน กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะต้องร้านนี้เลย Race Potion รับเติมเกมราคาสุดคุ้มเติมถูกเติมไวปลอดภัยต้อง Race Potion หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ มาอยู่กันในเกมแรกของเรากันทุกคนในเกมนี้ผมก็นอนเปิดแมปแล้วก็ทางออกตรงกลางเนี่ยก็โดนเปิดเรียบร้อยละและในตอนนี้ก็มีเสียงเท้าวิ่งมาหนึ่งเสียงมาดูกันว่าเขาจะเห็นผมหรือเปล่า เรียบร้อยขนแตก โดนลูดขาแบบตึงๆ มาเดี๋ยวเราเคลียร์ของแล้วก็ออกเลยดีกว่ารอบนี้ผมก็นอนอยู่ยี่สิบสามนาทีโอ้เซตห้าเลยนี่ว่าเอาวะ โอเค ไป ออกเลยดีกว่า ไม่น่าจะมีคนละ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ ยี่สิบสอง นาที มาไวออกไวทุกคน สำหรับจุดนี้พวกวิ่งปลดของนี่เยอะ มูลค่าสำหรับเกมนี้ที่ออกมาได้ก็ สองแสนเจ็ดหมื่น นะ ผมก็นอนอยู่ไม่นาน นี่ได้กินแล้วทุกคน นอนอยู่ สิบเจ็ด นาที รูดขาแบบตึงๆ เซตห้า แต่ว่าโดนยิงขา มาอยู่กันในเกมต่อไปทุกคน ในเกมนี้ผมก็เกิดใกล้นะ ตอนนี้ก็เวลา สามสิบสี่ นาที มีเสียงเท้าวิ่งมาหนึ่งเสียง ไหนไหม เขาก็ไม่เห็นเหมือนเดิม ไอ้ยาไม่ตาย ถ้าน็อกแบบนี้เนี่ยแสดงว่ายังมีเพื่อนอยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะรีบเก็บของแล้วก็รีบออก โอ้โห กระเป๋าเบิ่มเลยว่ะ รีบออกเลยทุกคน เผื่อว่าเพื่อนเขาวิ่งตามมา และมูลค่าในรอบนี้ที่ออกมาได้ก็ สองแสนสองหมื่น เห็นไหม มาไวออกไวทุกคนได้กินแล้วแป๊บเดียว ตอนนี้ก็โดนยิงขาเหมือนกัน น่าจะเอาพวกปืนกับ เกราะมาปลด แต่ชื่อคุ้นๆว่ะ เอ๊ะ ผมว่าคุ้นๆทุกคน เดี๋ยวนะ ให้หายคาใจ <laughs> ผมรู้สึกว่าเหมือนเกมแรกกับไอตัวนี้จะตัวเดียวกัน ธงดำแดงเขียวเป็นชื่อแบบนี้ ผมว่าตัวเดียวกันแน่เลยวะ ไอหนุ่มนี่ สวยซัดสวยซ้อนนะเนี่ย เออ ตัวเดียวกัน เนี่ย ชื่อเดียวกัน เนี่ย เซตก็เหมือนกัน <laughs> สวยซ้ำสวยซ้อนทุกคน มาเกมแรกก็เจอตัวเดิมแล้ว สองเกมติดเลย อันนี้ก็เอาปืนกับเกราะมาปลดแน่เลย มาอยู่กันในเกมต่อไปทุกคน ในเกมนี้ผมก็นอนดูเปิดแมปอีกเช่นเคย เพื่อที่จะนับเวลานะว่าเหลือเวลาอยู่เท่าไหร่ โดยที่จะใช้ ทางออกของกลางแมปเนี่ยเป็นเกณฑ์ ผมไม่รู้นะว่าทางออกกลางแมปเขาเรียกอะไร แต่ก็เอากลางแมปแล้วกันง่ายๆ และในตอนนี้ก็เหมือนจะมีเสียงเท้าวิ่งมาหนึ่งเสียง ตัวเดิมอีกวะเนี่ย เรียบร้อย แตก แต่เหมือนว่ายังน็อกอยู่ เดี๋ยวเราจะรีบเก็บของแล้วก็ออกเลยดีกว่า ถ้าเป็นตัวเดิมนี่ฮาเลยนะ สามเกมติดนี่ไม่เอานะวัยรุ่น ตอนนี้ก็เป็นเกราะสี่หมวกสี่แล้วก็ปืนกล็อก กระเป๋าใหญ่เหมือนกันทุกคน ไม่รู้ว่าเอาของมาวิ่งปลดหรือเปล่า มูลค่าในรอบนี้ที่ออกมาได้ก็สองแสน เห็นไหม มาไวออกไว มาดูของในกระเป๋ากันหน่อย เอาอะไรมาปลด ไม่มีทุกคน อืม น่าจะเป็นเซตบัตรแน่เลย หรือเปล่า ไอ้พวกเซตบัตรทองที่ว่าเอามาปลดอะไรพวกนี้นะ มาอยู่กันในเกมต่อไปทุกคนเหมือนเดิมเลย ผมก็นอนเปิดแมปนี่แหละ เพื่อที่จะนับเวลาของทางออกกลางแมปนะ มันเป็นเกณฑ์ ในรอบนี้มีเสียงมีคนสแกนเราติด อียาย้ายจุดเลยทุกคน แต่มันเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้มันคิดว่าเราน่าจะวิ่งออกหรอมั้ง แผนแรกของเรานี่โดนสแกนมาแล้วเดี๋ยวเรามาอยู่จุดที่สองของเรากัน ใต้ดีแนะนำว่าให้หาเพื่อนสักคนหนึ่งนะมาดักคนละจุดเลย มีเสียงเท้าวิ่งมาหนึ่งเสียงละ ไม่ตายวะ ไอ้ยาสุนหมดพอดี โอเคเรียบร้อย เหมือนเดิมทุกคนรีบเก็บของแล้วก็รีบออกเลย ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าเบื่อเพื่อนเขาวิ่งมา เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอพวกกระเป๋าใหญ่ๆพวกนี้แหละทุกคนเขาบางทีเอาเซ็ตบัตรทองมาปลดมั่งแล้วก็เอาพวกของม่วงมาปลดบ้างอะไรพวกนี้แหละ บางคนก็เอาปืนยัดกระเป๋ามา แสนสาม อืมเดี๋ยวต้องดูหน่อยแล้วว่าเอาอะไรใส่กระเป๋ามาโอ้โหปืน นี่ไงทุกคนเอาปืนมาปลดจริงด้วยไอ้หนุ่มนี่เราเจอพ่อค้าแล้วหนึ่งราย มาอยู่กันในเกมต่อไปทุกคนในเกมนี้ผมก็เข้ามาในโหมด สามหมื่นละเพราะว่าในโหมด สามหมื่น เนี่ยรู้สึกว่าจะมันกว่าใช่ไหมโอกาสที่จะเจอเซตเนี่ยน่าจะเยอะกว่าอย่างเช่นในทุกเกมที่ผมตายเนี่ยผมจะเจอ Knight เกือบทุกรอบทุกคนอย่างเช่นในเกมนี้นะผมก็นอนดักอยู่แล้วก็เจอ Knight วิ่งมา นี่เห็นไหม เซตอย่างเบิ่มทุกคนแต่ถ้าเราดักได้นี่บอกเลยว่าอิ่มอย่างตี้นี้เนี่ยมากันเต็มตี้ทุกคนน่าจะสามตัวหรือสี่ตัวเนี่ยแต่ผมเห็นแค่สามตัวนะในตอนแรกเนี่ยตัวแรกมันวิ่งไปแล้วมันไม่เห็นทุกคนแต่เหมือนตัวที่สองเนี่ยมันจะสังเกตเห็นละแต่ตัวที่สามนี่สิทุกคน เรียบร้อยเลยมันยิงผมแตกเลย และอีกเกมต่อไปก็เป็น Knight เหมือนกันทุกคน นี่แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น Knight ที่มาตัวเดียวผมประมาทไปนิดนึง ส่วนตัวไอเกมที่สามเกมที่สามนี้ผมก็โดน Knight เหมือนกัน นี่อันนี้ก็ Knight เซตเบิ้มเลยน่าจะยิงคนมาได้ อันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดู replay ทุกคน อันนี้เนี่ยมันเกือบจะไม่เห็นผมแล้วนะแต่ว่าไม่รู้มันโดนบ่อยหรือว่ายังไงนี่กระเป๋ามันหนักเป้งไงทุกคนไม่รู้เอาของมาปลดหรือว่าไปยิงคนก็ได้นะแล้วก็มาตัวเดียวด้วยถ้ามันไม่เห็นนี่บอกเลยว่า Knight หัวนี้นี่หวานเจี๊ยบนะ นี่เห็นไหมเล็งมาเห็น ก็เรียบร้อยคนแตก นี่แหละทุกคนอย่างที่ผมบอกว่าต้องระวังไหนนะส่วนในเกมนี้ในขณะที่ผมนอนอยู่จู่ๆก็มีเสียงเท้าวิ่งมาหนึ่งเสียง หวานเจี๊ยบทุกคนรอบนี้ก็ไม่ หนึ่งตัวเช่นเคย อันนี้ผมก็เปลี่ยนมาลงเป็นโหมด สามหมื่น แล้วนะ จะน็อกเอ้ย โอ้โห ไอเราคิดว่ามาแค่คนเดียวไงที่ไหนได้มีเพื่อนมาด้วย ที่จริงมันไม่เห็นนะทุกคนถ้าผมไม่เผลอไปยิงมัน ก็เซตถือว่าใช้ได้นะสองตัววะ ขาด้วนไปข้างหนึ่งที่เหลือก็ยิงเข้าเกราะ มาดูตัวแรกกันที่ผมยิงแตก ตัวนี้ก็ ปืนดีทุกคนปืนฟอร์หรือเปล่าปืนสองกระบอกด้วย น่าจะไปยิงคนมาได้ มาอยู่กันในเกมต่อไปทุกคนในเกมนี้ผมนอนอยู่แล้ว airdrop ก็มาตกข้างผมด้วยแน่นอนว่าถ้า airdrop อยู่ใกล้ๆแบบนี้เนี่ยคนน่าจะวิ่งมาเก็บ airdrop แล้วก็วิ่งมาออกทางนี้แต่เหมือนว่าตอนนี้มีเสียงเท้าวิ่งมาหนึ่งเสียงละ แน่มาแล้วหยุดว่ะ เรียบร้อยแตก ใจหนึ่งผมก็ลังเลที่อยากจะกลับไปเก็บ airdrop นะทุกคนแต่ว่ากลัวว่าจะมีพวก snipe อะไรอย่างงี้นะก็เลยตัดสินใจเก็บศพนี้แล้วก็ออกเลยดีกว่า เน้นแบบยิงได้แค่ศพสองศพแล้วก็ออกทุกคนผมกลัวว่าถ้าเราไปเก็บ airdrop อาจจะโดนตี้อื่นยิงแล้วเราไม่ได้ออก โอเคไปออกเลยดีกว่า airdrop ก็อยากเก็บนั่นแหละแต่ว่ากลัวไม่คุ้ม มูลค่าในรอบนี้ที่ออกมาได้ก็ สองแสนสามหมื่น ก็ถือว่าใช้ได้ทุกคน มาอยู่กันในเกมต่อไปทุกคนในเกมนี้ก็ดูทรงแล้วน่าจะมาเกิดไกล
Let's extract here.
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฉีดยาแดงยัดแก้ปวดแล้วก็วิ่งยาว แถวนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะมีคนเกิดด้วยนะข้างหน้าเรามีเสียงเสียงไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือเป็นบอท เพื่อความชัวร์เราอย่าเพิ่งวิ่งเลยดีกว่า มันมีเสียงพายุด้วยไงเลยแยกเสียงไม่ค่อยออกไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือเป็นบอทนะ แต่ตีไว้ว่าน่าจะเป็นคน ไอ้ยาไปดีกว่าทุกคนเราไปจุดดักของเราอันนี้กว่า ไอ้คนนี่ว่ะ เรียบร้อยแตก ปืนอะไรยาวๆเอ็กมาเนี่ย โอ้โหเอาเอ็กมาเล่น แล้วก็กระเป๋าเขียวด้วย ไปรอบนี้ผมวิ่งออกเลยดีกว่าทุกคนเพราะว่าอยู่ต่อเนี่ยกลัวว่าจะเสียเอ็กไปเราเอาเอ็กไปขายเอากำไรดีกว่า ในรอบนี้ที่จริงถ้าจะดักต่อก็ได้นะทุกคนแต่ผมเลือกที่จะไม่ดักนะ เราเน้นเอากำไรออกดีกว่า ทำไมเวลาไม่นับอ่ะ อ๋อโอเคโอเคโอเคเกือบนอนยาวไปแล้ว และในรอบนี้ก็ออกมาได้แสนสี่ทุกคนได้เอกมาก็บอกหนึ่ง ไอหมอนี่ไม่มีอะไรในกระเป๋าเลย อะไรของมันวะเนี่ย มันเอาไปยิงไข่พายุก็เข้า อยู่กันในเกมต่อไปทุกคนในเกมนี้ก็เหมือนเดิมเลยผมก็นอนเปิดแมปดูอีกเช่นเคยเพราะว่าถ้านอนดูไอ้วิวข้างๆเนี่ยจอมันจะสั่นกลัวเสียงมันจะหลุดก็เลยเน้นนอนเปิดแมปเอาไว้นะแล้วเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยจะมีเสียงเท้าวิ่งมาหนึ่งเสียงแล้วทุกคน แน่วิ่งแล้วหยุดด้วย เหมือนจะน็อกนะ รีบซ้ำรีบออกทุกคนเหมือนว่าอันนี้น่าจะเป็นตี้สุ่มมาหรือเปล่า เพราะถ้ามาด้วยกันนี้ผมว่าน่าจะวิ่งตามกันมา อันนี้ก็เป็น เอ เค สิบสอง แล้วก็หูฟังกับกระเป๋ามีอะไรมาบ้างวะเนี่ย แต่มันรีบออกแบบนี้มีของอะไรในเป๋าบ้างวะเนี่ย ไปออกเลยดีกว่าสำหรับเกมนี้ทุกคนมูลค่าที่ออกมาได้ก็แสนหก ได้ปืนกับของอะไรไม่รู้นะในกระเป๋าได้มาแสนหกเลย มาอยู่กันในเกมต่อไปเกมนี้ก็เกิดไกลเช่นเคยคนละฟากเลยเหมือนเดิมเดี๋ยวเราฉีดหลอดแดงแล้วก็ วิ่งยาว ถ้าเราไม่วิ่งฟาร์มระหว่างทางนี่ยังไงก็ สามสิบเก้านาทีสามสิบห้า สามสิบหกนาทียังไงเราก็ถึง อันแน่ มีวะ รอบนี้ผมก็เอา เอ็ม พี ไฟว์ เปลี่ยนเป็นสโคปคูณสามมาทุกคน มันน่าจะยิงระยะกลางๆได้อยู่ ผมเอาเป็น red dot ท้ายหอยมาแล้วมันเป้ามันเล็กไงเล็งยาก เหมือนจะอยู่ในโกดังข้างหน้านะ ไม่รู้ว่ามันยิงคนแล้วยิงบอทเมื่อกี้รอให้มันออกมาก่อน เรียบร้อยแตก มันปูสโมกปิดด้วยไอ้หมอนี่มีพิรุษนะเนี่ย ขอเช็คหน่อยสิกระเป๋าเขียวเกราะสี่โห เอ็ม พี ไฟว์ ด้วย แล้วก็ตรงนี้ขอชันสูตรอ๋อคนนี้ว่า ปืนอะไรวะ โอเคไปทุกคนในรอบนี้เดี๋ยวผมจะไปนอนดักต่อดีกว่านะน่าจะวิ่งทันอยู่ เดี๋ยวผมจะทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ถ้ามีคนมาเปิดเป๋าเราก็ลุกขึ้นมายิงฟรีได้ มันอยู่ในแผนไง แต่ถ้ามีพายุเข้าเราไม่ได้ยินเสียงเท้ากระเป๋าของเราก็หาย มันมีข้อเสียอยู่นิดหนึ่งทุกคนถ้าเขาใส่ในก็จะเห็นรอยเท้าของเราไงก็เลยต้องวิ่งอ้อมจุดดักนิดหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้มันสังเกตเห็นนะว่ารอยเท้าเราวิ่งไปทางไหน แต่ใส่ในยังไงมันก็เห็น ในรอบนี้ผมก็เลยมานอนข้างกำแพงบ้างทุกคน เลย แต่ว่าได้ยินเสียงเท้าเราก็โผล่หน้าไปยิงฟรีได้เลย ตรงนี้ก็สามารถกลับหลังไปยิงได้นะ ถ้าเขาไม่เห็นหัวเราเขาก็โดนเรายิงฟรีเหมือนเดิม
A few moments later.
ในรอบนี้ผมได้นอนอยู่จนเหลือ สิบแปด นาทีสุดท้ายแล้วทุกคน สถานการณ์ก็คือเงียบมากเลย ก็เลยตัดสินใจวิ่งออกเลยดีกว่า ไม่น่าจะมีคนนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปรีเกมใหม่กัน เพราะปกติเนี่ยมันไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นาที ไม่ต่ำกว่า สิบห้า นาทีมันก็มีคนมาละ ในเกมนี้ก็ออกมาได้แสนหกทุกคน ก็ถือว่าได้อยู่นะ มาอยู่กันในเกมต่อไปทุกคน ในเกมนี้ก็นอนอยู่ไม่นาน เหมือนว่าเมื่อกี้เนี่ยจะได้ยินเสียงเท้าวิ่งมาหนึ่งเสียง มาแล้วทุกคน นี่เห็นไหมแค่สามสิบเอ็ดนาทีแรกก็มีเสียงเท้าละ พวกนี้นี่นึกไว้เลยทุกคนว่าไม่มีของม่วงในกระเป๋าก็เอาของมาปลดยุด อย่างเช่นพวกเกราะใหญ่ปืนดีๆอะไรพวกนี้แหละ เหมือนจะเป็นสไนหรือเปล่ายาวๆ อ่าเห็นไหม อย่างที่ผมบอกทุกคนว่าแมปนี้เนี่ยเขาจะฉีดหลอดแดงยัดแก้ปวดแล้วก็วิ่งยาวนี่ไงได้เอ็กมาก็บอกหนึ่งโอ้โห เวลาอย่านับดิเฮ้ย เวลาจะให้ออกดิมันไม่นับให้ แต่เวลาเราจะไม่ออกดิมันนับ กระเป๋า ดึงกระเป๋ามาไปออกเลยดีกว่าทุกคนเกมนี้ เผื่อว่าเพื่อนมันมา นี่ได้เอ็กเพิ่มอีกกระบอกหนึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเอาปืนมาปลดยุทธแน่เลย ขอดูในเป๋าหน่อยละกันมีอะไรบ้าง แต่เหมือนว่าแม็กสำรองของเอ็กมีสองแม็กด้วยนะ นี่ ก็มูลค่ารอบนี้ก็สองแสนสี่ทุกคน ใช้ได้ ประมาณนี้ทุกคนอิ่มๆ ลองเอาไปดักกันดู ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับจุดดักของวันนี้นะ อาจจะสั้นไปนิดนึง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว อี พี หน้านี้ก็จะกลับมาดักแมปไร่เหมือนเดิมละ ก็ขอบคุณที่ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวมารอดูกันทุกคนว่า อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นจุดดักจุดไหนอีก โอเค ไว้เจอกันใหม่